สวัสดีครับ ในนามตัวแทนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศิลาลาดนะครับ ก็ทำงานกับหัวหน้ามา2 ปี2 ปีนะครับ น้องฟ้าอาจจะมาช้ากว่าเพื่อนนิดนึง แต่ว่าหัวหน้าเป็นคนที่ น่ารักเนาะ
ค่ะ
คือเรื่องงานก็จริงจังในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมีการแบบ ด้วยความว่าบุคลากรเราน้อยเนาะบุคลากรเราน้อยหัวหน้าก็เข้าใจนะครับในภาระงานนะครับที่มันมากขึ้นแล้วก็จำนวนคนที่น้อยนะครับ อันนี้หัวหน้าก็เป็นกันเองใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ น่ารักนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า เวลาทำงานก็คือทำงานเนาะเวลา เล่นก็คือเล่นเต็มที่สนุกกันเต็มที่นะครับ ก็ผมก็อยากจะ ในนามตัวแทนของน้องๆนะครับ ในนามตัวแทนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศิลาลาดเรานะครับ ก็ขออวยพรให้หัวหน้านะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยนี่ก็คงรวยอยู่แล้วแหละ <laughs> คงรวยอยู่แล้วนะครับ ครอบครัวก็มีความสุขแล้วนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายหัวหน้าแข็งแรง ทุกคนในครอบครัวนะครับ แข็งแรงทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ อะไรที่มันเป็นข้อบกพร่องก็นำไปปรับ แก้ไขนะครับ ในที่ทำงานใหม่ต่อไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรพูดมากเนาะเดี๋ยวร้องไห้กันนะครับ ครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับผมนายธนวัฒน์มัทุรัตน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจงม่วงครับ ก่อนอื่นนั้นผมต้อง ขอกล่าวแสดงความยินดี กับท่านอุทิศพิทักษา ท่านสาธารณสุขอำเภอศิลาลาด ที่ได้เดินทางไป รับตำแหน่งใหม่ เป็นสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ในวันที่ 20 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2564 ในครั้งนี้ ตลอดระยะเวลาที่กับผมได้ร่วมงาน กับท่านมานะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลา 2 ปีกับอีก 12 วัน นะครับ และท่านก็เป็น ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ เป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับ เป็นกันเองกับ น้องนุ่งนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็คงจะ ขอให้ท่านหัวหน้า อุทิศพิทักษานะครับ ที่ได้เดินทางไปดำรงตำแหน่งใหม่ ที่อำเภอใหม่ในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็มีความสุขมากๆนะครับ เป็นที่รัก และที่เคารพแก่บุคคลที่ได้พบเห็น นะครับสิ่งใดที่กระผม และทีมงาน ได้กระทำกล่าวล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอให้ท่านหัวหน้าอุทิศพิทักษา จงได้ให้อภัย ให้กับพวกกับผมด้วยนะครับ ปล.สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคิดถึงกัน ห้ามมาเยี่ยมกัน ขอให้แต่โทรก่อนและเราจะไปหาท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ในนามตัวแทนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ขออนุญาตกล่าวความในใจ ถึงท่านอุทิศพิทักษา ท่านสาธารณสุขอำเภอศิลาลาดตลอดระยะเวลาที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่ง ที่อำเภอศิลาลาด ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดี มีเมตตากับลูกน้อง ตลอดจนพาองค์กรบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายที่วางไว้ ในโอกาสที่ท่านจะย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นท่านสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณขอให้ท่านมีความสุข ร่ำรวยเงินทองเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป สวัสดีค่ะ
ครับในโอกาสที่ท่านสาธารณสุข อำเภอ ศิลาลาดนะครับ ได้เดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ผมก็รู้สึกใจหายนะครับ ตลอดเวลาที่ทั้ง2 ปีที่ท่านมาอยู่กับพวกเรานะครับท่านก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีทั้ง การทำงานร่วมกันทั้งการประสานงานนะครับ และก็ให้การ ดูแลทั้งเจ้าหน้าที่ทั้ง CG โดยเฉพาะหนองบัวดงนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่าน ท่านก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นนะครับ สร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจให้กับน้องๆเป็นอย่างดี ในโอกาสที่ท่านเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่นะครับ ผมก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ได้อวยพรให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขในการทำงานและก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่ต่อๆไป สวัสดีครับ
จำสิ่งดีๆที่ศิลาลาดลืมข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ
ในโอกาสที่ท่านอุทิศพิทักษาย้ายไปดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณผมในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาที่ได้ปฏิบัติงานร่วมกันมาตลอดระยะเวลา 2 ปี ท่านอุทิศพิทักษาถือเป็นแบบอย่างที่ดี แก่บุคลากรท่านเป็นคนที่สุขุมเรียบง่ายแต่หนักแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความห่วงใย ต่อบุคลากรและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สุดท้ายนี้ ผมขออ้างเอา คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ท่านและครอบครัว เจริญด้วยลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขครับผม
โชคดี
มีชัย
สุขภาพแข็งแรง
มั่งมีสีสุข หัวหน้ามาเราดีใจ หัวหน้าย้ายไปเราคิดถึงค่ะ
ก็กราบสวัสดีครับท่านหัวหน้า ผมนายกีฬาคมสิงห์คำผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ขอแสดงความยินดีกับท่านหัวหน้าด้วยนะครับ ที่ได้ย้ายไปสู่ตำแหน่งที่ ใหญ่ขึ้นนะครับรับผิดชอบมากขึ้น ขอให้หัวหน้าพบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา และที่สำคัญคือให้หัวหน้า มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยต่างๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ท่านหัวหน้าอุทิศพิทักษา ท่านสาธารณสุขอำเภอศิลาลาด ท่านหัวหน้าอุทิศเป็นบุคคลที่ใจดีที่สุดนะคะกับลูกน้องทุกคน ในฐานะที่หัวหน้าย้ายไปดำรงตำแหน่งที่ทำงานใหม่ ก็ขอให้หัวหน้ามีความสุขในการทำงานนะคะ สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับนิยามของท่านอุทิศพิทักษานะคะ สำหรับหนูนะคะหนูก็คิดว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาที่ น่ารักมากๆคนหนึ่งเลยค่ะเวลางานท่านก็จริงจังในการทำงานมากนะคะแต่หลังเวลางานท่านก็ให้ความสนิทสนมให้ความใกล้ชิดอบอุ่นเป็นกันเองแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคำนิยามสำหรับหัวหน้านะคะ รักคิดถึงห่วงใย หัวหน้ามาเราดีใจ หัวหน้าจากไปขอให้โชคดีค่ะ